ขอบคุณครับสักครู่นะครับแม่ใจเย็นนะ ขอบคุณครับ อ๋อ ได้ครับคนละ200นะได้ครับ คนหัวใจโทรมด้วยได้ครับแม่เดี๋ยวแป๊บนึงขอทำภารกิจให้คุณแม่ก่อนแล้วก็ให้หนู1,000ขอบคุณมากครับแม่ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ได้ครับแม่รับผลไม้ด้วย มาโบ โบเอ้ย นี่เอาผลไม้นี่ มาใต้เงาโศกด้วยโอ้ยคุณแม่เนี่ยเป็นกรรมการประกวดร้องเพลงป่ะครับขอเพลงยากๆวอนรักนี่ไงมายากถูกแล้วได้ครับ อ่ะเดี๋ยวทำภารกิจให้คุณแม่ก่อนคือให้แดนเซอร์ก่อนเอาไป อ่ะ คุณแม่ว่าให้คนละ200ครับ ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณครับ เธอได้ไปแล้ว100นะ เอากำไร เริ่มใหม่ใช่ไหมโอเค อ๋อเธอนี่หัวการค้านะ จ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าคนสวย ขอบคุณจ้า ก็เธอได้แล้วนี่ แต่พวกเธอต้องเต้นอีกนะเต้นหนักๆเลยนะเพราะว่าเพลงเร็วเพลงสุดท้ายแล้ว ยังไงนะแม่